เล็งไว้แล้วแล้วมีคนอื่นหยิบไป ตัดหน้าไปเลย Hi everybody, welcome to Surrounding English ภาษาอังกฤษรอบตัว วันนี้มีแมว <laughs> วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องอารมณ์ไม่ดีในภาษาอังกฤษ คนเราจะให้อารมณ์ดีตลอดเวลาคงเป็นไปไม่ได้เนาะ แต่ว่าถ้าอารมณ์ไม่ดีแล้วก็พยายามฮึบกลับมาทำอารมณ์ให้ดีขึ้นเร็วๆแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันไม่ดีต่อจิตใจ โอเค มาเข้าเรื่องกันเลย อันแรกเอา soft ๆก่อน เหมือนประมาณว่าเรารู้ตัวว่าเราอารมณ์ไม่ดี แล้วเราไม่อยากให้ใครเข้ามาอยู่ในวงจรไฟลุกลามโชติช่วงชัชวาลของเรา เราก็สามารถบอกออกไปได้ว่า I am moody. I am moody. Moody ก็คือแบบฉันแบบ ฉันแบบ เหนื่อยทำไม ฉันแบบอารมณ์ไม่ดีเลยอะ moody แบบหงุดหงิดอะไรอย่างงี้ ถ้าใครบอกว่า I am moody ก็ stay away <laughs> ก็คืออยู่ห่างๆเขาไว้ จะได้ไม่เป็นพิษเป็นภัย <laughs> ต่อตัวเราเองและคนอื่น ต่อไปก็คือ I am upset ฉันอารมณ์เสีย แบบหัวเสีย I am upset แล้วก็มี I am pissed ฉันแบบโกรธโมโหหัวเสีย I am pissed. I am angry. I am mad. คำเหล่านี้ทั้งหมดทั้งหลายแหละก็คือของ character ดีกว่า คำเหล่านี้ทั้งหลายแหละก็คือคำที่อธิบายเกี่ยวกับความรู้สึกโกรธของเรานั่นแหละ แมวก็จะ stay away เรามีเคล็ดลับถ้าสมมุติว่าเราอารมณ์ไม่ดีเนี่ย มันมีอยู่ประโยคนึงที่มันทำสำหรับเรานะมัน work ทำให้เราเปลี่ยนจากอารมณ์ไม่ดีมากๆ กลายเป็นอารมณ์ไม่ดีเฉยๆ หรือว่า อารมณ์แบบโอเคไปเลยในทันที ก็คือถ้าเราแบบแบบหงุดหงิดใช่ไหม สมมติว่าเป็นภาษาอังกฤษก็ I am upset but that's okay แต่ไม่เป็นไร that's okay ไม่เป็นไร that's okay. I am angry but that's okay ไม่เป็นไร เพราะว่าทุกๆสถานการณ์ที่เราเจอในชีวิต ถ้าเป็นเรื่องไม่ดี ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องไม่ดี หรือว่าเรื่องที่ทำให้เราหงุดหงิด ลองสังเกตดีๆว่ามันมีเรื่องที่ดีๆซ่อนอยู่ในทุกๆสถานการณ์ที่ไม่ดีของชีวิตเรา โอ้ ดูเป็นคนมีความคิด ถ้าสมมติแบบต่อแถวซื้อบาร์บีคิวหน้าเซเว่นเงี้ย แล้วเหลือหนังไก่ไม้สุดท้าย เล็งไว้ละ แล้วมีคนอื่นหยิบไป ตัดหน้าไปเลย I'm mad. I am upset. I'm pissed. I'm angry. หนังไก่ไม้สุดท้าย แต่ว่าอย่าลืมต่อท้ายว่า but that's okay. ยังมีอย่างอื่นให้เลือก
เลิศค่ะ
ใครที่ชอบภาษาอังกฤษก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ มีคลิปใหม่จะได้ดูกันทันทีเนาะ จะได้ไม่พลาด I am angry. ทำไมแมวต้องทำหน้าแบบโกรธตลอดเวลา I am upset. ไม่ upset ละง่วงนอนละแมวจะนอนละ